มาเก็งโจทย์TOEIC ประจำวันกันฮะ ข้อนี้ใน choice เนี่ยมีคำว่า by until since แล้วก็ within มาให้เฉลยเร็วๆก่อนนะครับ ตอบเป็นข้อเด็กผู้ชาย b boy ฮะ มาฟังเฉลยละเอียดดูทีละตัวเลยนะ เริ่มจาก within ก่อนละกัน มันเป็น preposition แปลว่าภายในเวลานั้นได้ เช่นบอกว่า แกควรจะจ่ายค่าเช่าภายใน 2 สัปดาห์นะ ถ้าเกิดไม่จ่ายฉันไล่แกออกอะไรประมาณนั้นนะฮะ The rent แปลว่าค่าเช่านะครับ ถัดไปครับก็คือคำว่า by by จะแปลว่าไม่เกินเวลานั้น เช่นเราบอกว่ารายงานจะเป็นต้องเสร็จเรียบร้อยไม่เกินวันจันทร์หน้านะ ทีนี้มันจะมีความคล้ายกับ within ถูกไหมให้เรียนจำง่ายๆแบบนี้ครับว่าฝรั่งเนี่ยนิยมใช้ within กับพวกเลขหน่วย เช่น ภายใน 2 สัปดาห์ ภายใน 5 เดือน ภายใน 7 วันอะไรแบบนี้มักจะตามด้วยเลขหน่วยไม่100%หรอก แต่ยึดตามที่พบในตัวอย่างของ dictionary ต่างๆนะฮะ แต่ by เนี่ยมักจะไม่ตามด้วยเลขหน่วยนะ จะตามด้วยจุดสิ้นสุดเวลา เช่น Monday Tuesday October หรือปีคศนั้นๆน่ะ ส่วนใหญ่จะไม่ใช่เลขหน่วย จะเป็น trick แบบนี้ไว้ก่อน แต่เชื่อว่าข้อสอบจริงเนี่ยเขาคงไม่ออกมาคู่กัน เพราะบางทีอาจจะมึนได้แล้วก็อาจจะกำกวมไปนิดนึงนะครับ แต่ให้จำเผื่อเอาไว้ก่อนแล้วกัน ถัดไปครับคือคำว่า since แปลว่าตั้งแต่ คำนี้พิเศษนิดนึง เป็น preposition ก็ได้ หรือเป็น conjunction คำเชื่อมประโยคก็ได้ ถ้าเกิด since เป็น prepo มันจะตามด้วยคำนาม แต่ถ้าเกิด since เป็น conjunction มันมักจะตามด้วยประโยคนะฮะ เช่นเราบอกว่าฉันน่ะไม่เจอเจมส์ตั้งแต่ฉันน่ะลาออกจากบริษัทนะ สังเกตหลัง since ตรงเนี้ยมันเป็นประโยค เพราะมี subject คือ I verb แท้คือ left นะฮะ แต่ถ้าสมมติKruBirdเปลี่ยนเป็น ฉันไม่เจอเจมส์ตั้งแต่เดือนมีนาคม ก็เป็น since March อันเนี้ย since จะทำหน้าที่เป็น preposition และเพราะวางไว้หน้าคำนามถูกไหมแต่ถ้าเกิด since วางไว้หน้าประโยคก็จะเป็น conjunction วางไว้หน้าคำนามเป็น prepo วางไว้หน้าประโยคก็เป็น conjunction แต่ความหมายเหมือนเดิมนะ ถัดไปคือคำว่า until until เนี่ยเป็นพี่น้องกับ since เลย ต่างกันที่ความหมาย มันแปลว่าจนกระทั่ง อาจจะตามด้วยคำนามหรือตามด้วยประโยคก็ได้ เช่นเราบอกว่า แกจำเป็นจะต้องรอจนกว่าหล่อนเนี่ยจะมาถึงนะเว้ย until ตามด้วยประโยคคือ she arrives ได้ หรือตามด้วยคำนามคือ noon ก็ได้ until noon แกต้องรอจนกระทั่งถึงเที่ยงนะ เฮ้ย ถ้าเกิดถึงเที่ยงหล่อนยังไม่มาก็กลับบ้านไปได้เลย อะไรประมาณนั้นนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ของเรากันนะฮะว่ามันต้องการอะไร สังเกตนิดนึงหลังช่องว่างเนี่ยออกแนวเป็นคำนามเนอะเพราะ notice แปลว่าการประกาศแจ้ง further แปลว่าต่อไปนะฮะ further ต่อไปเป็น adjective เขาบอกแบบนี้ครับว่า เพราะว่ามีการสมัครลงทะเบียนที่ต่ำฮะ งานสัมมนาเกี่ยวกับเรื่องอะไรบางอย่าง เรื่องอะไรเนี่ยข้ามไปได้นะฮะ ซึ่งถูกวางเอาไว้ว่าจะจัดในวันที่ 5 มิถุนายน จะถูกเลื่อนออกไป จนกระทั่งมีการประกาศแจ้งต่อไปในอนาคตคำที่หายไปคือจนกระทั่งฮะตอบเป็นข้อ B boy นะครับ by ไม่เกินความหมายไม่ได้เนอะไม่เกินการประกาศแจ้งแปลกๆ since ตั้งแต่ความหมายไม่ได้ ตัดทิ้ง within ภายในมักจะตามด้วยเลขหน่วยมากกว่า ก็ผิดไป เดี๋ยวเรามาดูศัพท์ในโจทย์กันนิดนึงนะฮะ registration แปลว่าการลงทะเบียนครับ ส่วนคำว่า scheduled แปลว่าลงตารางเวลาว่างานนี้จัดเมื่อไหร่ อันนี้อยู่ในรูปช่อง 3 หรือ past participle ใครไม่รู้จักแนะนำให้ไปทวนในคอร์ส TOEIC Go บทที่ 13 นะสำคัญมากๆนะฮะ postponed postponed แปลว่าเลื่อนออกไปฮะ postpone เลื่อนออกไป further แปลว่าต่อไปกระบวนการถัดไปอะไรประมาณนั้น แต่เป็น adjective so notice ก็คือประกาศแจ้งฮะ มีการ์ตูนเรื่องหนึ่งที่KruBirdเคยอ่านตอนเด็กๆKruBirdชอบมาก เป็นการ์ตูนตาหวานชื่อว่านักรักโลกมายา แล้วก็มีอีกสำนักพิมพ์หนึ่งมาตีพิมพ์ในนามว่าหน้ากากแก้วนะฮะ เป็นเรื่องราวของเด็กผู้หญิงยากจนคนหนึ่งที่ชอบในการแสดงละคร ไม่ว่าจะเป็นละครโทรทัศน์ละครเวทีอ่ะหนูน้อยคนนี้ชอบหมดชื่อว่าน้องมายะจังนะฮะ น้องมายะเนี่ยฝึกฝนการแสดงอย่างหนักนะฮะ ปรากฏว่าก็ไต่เต้าไปเป็นดาราได้ มายะมีความใฝ่ฝันว่าอยากได้บทนางฟ้าสีแดง ซึ่งเป็นบทที่ดีมากๆนะฮะ เขาก็เลยพยายามที่จะไป casting เพื่อช่วงชิงบทนี้ แต่ก็เจอคู่แข่งคนสำคัญคืออายุมิ เป็นดาราตั้งแต่เด็กและบ้านรวยมากนะฮะ ทั้งคู่เนี่ยพยายามฝึกฝนการแสดงอย่างหนักนะครับ หนักขั้นไหนอ่ะก่อนที่จะไปรับบทนางฟ้าสีแดงเนี่ยเขาก็เคยต้องแข่งกันรับบทละครเวทีมาก่อน แล้วบังเอิญผ่านทั้งคู่นะฮะต้องแสดงประชันกัน คือแสดงกันคนละรอบอะทีนี้บทที่เขาได้รับเนี่ยเป็นบทของผู้หญิงที่พิการ ตาบอด หูหนวก แล้วก็พูดไม่ได้ด้วยนะฮะทั้งมายะและอายุมิเนี่ยฝึกยังไงรู้ไหมเขาเอาผ้าในพันตาตัวเอง แล้วก็เอาดินน้ำมันเนี่ยอุดหู แล้วขังตัวเองอยู่ในบ้านอ่ะจินตนาการว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่พิการตาบอด หูหนวกพูดไม่ได้ ให้อินมากที่สุด แล้วพอไปขึ้นแสดงบนเวทีอ่ะปรากฏคนดูอึ้งมาก เพราะมันเหมือนมากนะฮะทีนี้เนี่ยทั้งคู่ใครจะได้รับบทนางฟ้าสีแดงไปเนี่ยยังตอบไม่ได้นะ เพราะการ์ตูนเรื่องนี้ยังไม่จบเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าจบเมื่อไหร่ด้วย แต่สิ่งที่เบิร์ตต้องการสื่อก็คือว่า เวลาที่เรามีเป้าหมายอะไร การฝึกฝนสำคัญมากฮะจำเอาไว้นะว่า the more you practice ยิ่งคุณเนี่ยฝึกฝนมากเท่าไหร่ the better you get คุณก็จะเก่งมากขึ้นเท่านั้น the more freedom you have to create แล้วคุณก็จะมีอิสระในการสร้างสรรค์มากขึ้น หลายครั้งนะฮะการที่เราจะสร้างผลงานให้ได้หลากหลาย ให้ได้สร้างสรรค์ เราจำเป็นต้องฝึกฝน ถ้าขาดการฝึกฝนเนี่ยงานของเราก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จได้ งานดีๆ ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นจริงไหมฮะ ใครที่เตรียมตัวสอบ TOEIC ตอนนี้ ฝึกฝนให้เยอะๆ อันนี้เป็น keyword ที่สำคัญที่สุด ฝากเอาไว้ครับ